เป็นการต้อนรับ ชาวเสื้อแดง ถือว่าเป็นการต้อนรับจากพี่น้องชาวเสื้อแดงนะครับ ผมก็ทราบข่าวมาว่ามีการปลุกระดม มาหลายวันแล้วนะครับ ทางสถานีวิทยุ
สสัญญาณไม่เป็นไรครับเรา ฮัลโหล สัญญาณดังเราเราเดินออกมาตอนนี้เราเดินออกมาค่อนข้างไกลจากเวทีนิดนึงครับเพื่อว่าให้ได้เห็นกับบรรยากาศ
เข้าไปข้างในหน่อยเข้าไปครับ
และตอนนี้กำลังพาทุกท่านเนี่ยเข้าไปสู่เวทีผ่าความจริงของเรานะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าพี่น้องที่เดินทางมาน่าจะเดินทางได้ตอนนี้ไม่ทราบว่าถ้าคนที่ต้องการเดินทางมาเนี่ยนะครับอยากจะเดินทางมาที่เวทีเนี่ยต้องเดินทางไงให้ให้เพื่อแก้ปัญหาเรื่องของการจราจรและการเข้าสู่พื้นที่เวทีของเราครับคุณสรรเสริญครับ
ครับทางที่เข้าง่ายที่สุดในตอนนี้นะครับวิ่งมาทางถนนพหลโยธิน
ครับ
นะครับผ่านทางสี่แยก รัชโยธิน
ครับ
นะครับมาเรื่อยๆเลี้ยวขวาเข้าถนนเสนานิคมหนึ่ง
ครับ
นะครับวิ่งตรงมาอีกนิดนึงนะครับจะมีแยก ชื่อว่าแยกสี่แยกวังหินให้เลี้ยวขวาแล้วก็ตรงมาอีกนิดเดียวจะถึงเวที
วังหินครับ ครับ ด้านซ้ายมือนะครับ
นะครับ ครับ วันนี้ก็ถือว่าเราได้รับการต้อนรับจากพี่น้องเสื้อแดงนะครับผมคิดว่าพี่น้องเสื้อแดงหลายท่านเนี่ยเข้าใจผิดแล้วก็เข้าใจว่าถูกหลอกมานะครับเพราะว่ามีสถานีวิทยุชุมชนอยู่แห่งหนึ่ง
ครับ อ๋อครับ
นะครับได้มีการประกาศบอกว่าให้มารวมกำลังเพื่อที่จะปกป้องสถานีวิทยุ
อ๋อ
ซึ่งผมคิดว่าเป็นการโกหกอย่างชัดเจนนะครับ
ครับ
เราไปที่ไหนเนี่ยเราไม่เคยคุกคามใคร
ครับ
นะครับเราไปตามสิทธิเสรีภาพตามระบอบประชาธิปไตย
ครับ
นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเราไป
ครับ
ที่ไหนเนี่ยเขาก็มาคุกคามตลอด
อ๋อฮะ
แล้วเราไม่เคยคุกคามใครด้วยนะครับ
ครับ
แต่เขาเนี่ยมาคุกคามเราเมื่อวานนี้ก็เข้าใจว่าไปที่พรรคประชาธิปัตย์ด้วยกันเป็นกลุ่มเดียวกันเนี่ยแหละครับ
ใช่ครับ อ่าตอนเช้านะครับ
นะครับ ใช่ครับครับ
นะครับท่านท่านท่านผู้ชมทางบ้านก็อาจจะได้ยินเสียงตะโกนเข้ามานะครับเพราะว่าตอนนี้เราก็จะเห็นสภาพบรรยากาศด้านหลังนะครับที่ มีการออกมาต้อนรับออกมาชุมนุมนะครับของกลุ่มพี่น้องเสื้อแดงอยู่ด้านหลังแล้วก็เข้ามาในพื้นที่อาจจะลำบากนิดนึงนะครับเมื่อสักครู่เพิ่งทราบเหมือนกันว่าทางเจ้าที่ตำรวจมีการกั้นรถบางส่วนเพราะว่าการจราจรนั้นติดติดขัดมากนะครับก็อาจจะต้องมีการ เดินเท้าเข้ามาบางส่วนต้องขออภัยนะครับในในความในความไม่สะดวกของของพี่น้องนะครับที่ที่เข้ามาสู่เวทีครับ
แต่ว่าพี่น้องที่อยู่ที่เวทีแห่งนี้นะครับนับเวลานี้ก็นับได้ระดับผมคิดว่าเกือบพันคนแล้วนะครับค่อยๆทยอยเข้ามากันเรื่อยๆแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับว่าบรรยากาศในลานเวทีเนี่ยเรามีการรักษาความปลอดภัยไปอย่างดี
ครับ
นะครับมีการติดต่อกำลังเจ้าหน้าที่ถึงสามร้อยห้าสิบคนด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้มั่นใจได้นะครับว่าจะปลอดภัยแล้วก็เวทีของเราเนี่ยก็ห่างจากการป่วนของผู้ชุมนุมเสื้อแดงเนี่ยระยะถึงถึงสองร้อยเมตรด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมาฟัง
ครับ ครับ
รับรองว่าได้สาระได้ความรู้นะครับ
ครับเดี๋ยวนี้ดีกว่าครับเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ท่านที่ได้ติดตามการถ่ายทอดก็จะเห็นนะครับจ่าพงษ์สารคามของเราขึ้นเวทีปราศัยไปเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวสักครู่นะครับคุณสรรเสริญสมารภาเจ้าของพื้นที่ของเราสสน้ำดีที่ทำงานหนักทั้งในพื้นที่และในสภาของเราเนี่ยจะขึ้นเป็นผู้ปราศัยรายต่อไปนะครับก็ขออนุญาตให้คุณสรรเสริญได้เตรียมตัวอีกสองนาทีเราจะตามขึ้นไปนะครับตอนนี้คุณบุญยอดมาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตถามคุณบุญยอดสักนิดนึงว่าเมื่อสักครู่
ครับ
ยากไหมครับ
ครับก็ผมเนี่ยคนลาดพร้าวคนโชคชัยสี่ผมอยู่ที่ตั้งแต่ อยู่มาตั้งแต่เกิดเพิ่งเห็นคนแปลกหน้าจากที่ไหนไม่รู้มาตะโกนข้างบ้านผมเนี่ยอ๋อ มันก็ไม่ใช่ใครที่ไหนมันพวกควายแดงนี่เอง ไอ้ควายไอ้ควายไอ้ควายกลับบ้านไปซะ ที่นี่ไม่ต้อนรับคนลาดพร้าวคนวังหินไม่ต้อนรับพวกมึง
เอาละครับ ผมผมเชื่อว่าอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของความหงุดหงิดกับสภาพปัญหาการจราจรที่ติดขัดและการเข้ามาสู่เวทีด้วยความยากลำบากนะครับก็ถือว่าคุณบุญยอดได้ระบายออกแทนพี่น้องหลายท่านนะครับที่ผมเชื่อว่าก็คงอยู่ในอารมณ์เดียวกันนะครับแต่ต้องเรียนนะครับคุณสรรเสริญได้บอกกับเราไปแล้วว่าการเข้ามาสู่เวทีนั้นยังสามารถเข้ามาได้ด้วยความปลอดภัยเพราะเจ้ากำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาคอยดูแลความเรียบร้อยให้อยู่นะครับแล้วก็อย่างที่เราทำกันมาตลอด ห้าสิบหกสิบ เวทีที่ผ่านมาการฟังปราศัยของเราการชุมนุมเพื่อรับฟังข้อเท็จจริงของพวกเรานั้นปกตินั้นไม่เคยมีความรุนแรง ก็ เปิดเวทีนะครับด้วยกรอบกติกาของสิทธิของประชาชนที่มีโอกาสในการที่จะมาชุมนุมฟังข้อเท็จจริง เอาละครับเดี๋ยวยังไงก็ตามพี่น้องที่เคารพครับยังไงผมคิดว่ามีอีกหนึ่งท่านนะครับเมื่อสักครู่ได้ปราศัยอยู่จ่าพงษ์ครับเป็นยังไงครับบรรยากาศเมื่อสักครู่
พี่นัทครับ พี่นัทครับผมไม่โทษพี่น้องคนเสื้อแดง ผมจ่าพงสารคามเองผมไม่น่าติดเข้าสากในกระเป๋ามาด้วยเลย เพราะซุ่มที่มานั่นแลนน้ำเข้าสากครับพี่น้องครับ แต่วันนี้มันไม่ใช่เทศกาลหน้าเข้าสากเพราะฉะนั้นอยากฝากให้พี่น้องเสื้อแดงกลับไปครับ นี่คือเวทีผ่าความจริงเขาจะมาพูดความจริงเป็นเวทีประชาธิปไตยที่ใครก็ได้ที่มีสิทธิที่แสดงออกตามกรอบภายใต้รัฐธรรมนูญทำไมคุณต้องมาเปิดธรณีกันแสงให้คุณทักษิณด้วยครับ ในขณะที่ พวกเรา พูดเวทีผ่าความจริง ทักษิณยังไม่ตายทำไมต้องเอาธรณีกันแสงมาเปิดล่วงหน้าล่ะครับ
แก้ว
อย่าไป อย่าไปแช่งพ่อตัวเองสิครับ ผมไม่เคยแช่งคุณทักษิณเลยแต่พวกคุณทำไมไม่รีบนำเขามากลับบ้านรีบนำกลับมาติดคุกบ่แม่นแจกเขาบ่แม่นเปิดธรณีกันแสงถามันบ่แม่น
จะ เออ
พี่น้องครับ
ครับ
บัดนี้จะตัดภาพไปบนเวทีให้พี่น้องได้พ้อกับคุณบุญจินไทยกับคุณณัฐบรรทัดฐานปรบมือให้กับคุณบุญยอดและคุณณัฐบรรทัดฐานด้วยครับ
ครับ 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 ขอบคุณครับขอบคุณครับเรากลับมาที่เวทีผ่าความจริงกันนะครับอยู่ที่โลตัสวังหินนะครับเดินทางมาเป็นกำลังใจให้กับพวกเรามาขับไล่เราเหล่ามารทั้งหลายมันออกไปเร็วๆ
ครับ ต้องต้องเรียน
action พอสมควรแล้วรับเงินแล้วกลับไปได้เลย ไปทุกที่ บอกเป็นม็อบเกษตรกรพวกมึงทำนากันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยฮะ จัดรายการวิทยุบอกว่าชุมชนชุมชนที่ไหนเขาจ่ายตังค์ให้มึง มีแต่นายทุนทั้งนั้นแหละรับเงินเสร็จแล้วถ่ายรูปเสร็จแล้วกลับไปเลย คนลาดพร้าวไม่เอา คนลาดพร้าวตัวจริงอยู่ที่นี่ คนลาดพร้าวตัวจริงอะเขา นี่เลยสกสก
อ่าสกของเราอยู่ตรงนี้ครับ
โอมโอมชุติมานครับสกลาดพร้าวครับพรรคประชาธิปัตย์ครับ นี่ครับของจริงลูกลาดพร้าวมาตลอดทำงานเพื่อลาดพร้าวทุกวัน พวกมึงเป็นใคร มาจากปทุมธานีกลับไป เอาละครับเรากลับมาสู่สาระนะครับเรื่องไร้สาระให้กองไว้ข้างนอก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เรากลับมาที่เวทีของเราครับ
เราเราต้องบอกพี่น้องที่กำลังจะพยายามเดินทางเข้ามานะครับตอนนี้เข้าได้สองทางนะครับเวทีของเรานะครับทางลาดพร้าวเข้ามาด้านหนึ่งนะครับ
ครับ ครับเข้าช่วงที่สี่มาก็ได้
โชคชัยสี่
ครับ
อีกด้านหนึ่งมาจากทางวังหินนะครับ
ครับ
การจราจรอาจจะคับคั่งสักเล็กน้อยนะครับเพราะความไม่สะดวกที่มีเวทีอยู่ด้านหน้ามีพี่น้องเสื้อแดงที่บอกนะครับมาปากหลักนะก่อกวนเวทีเราแต่ว่ายังยังเข้ามาได้นะครับยังเข้ามาได้แม้จะไม่สะดวกบ้างเล็กน้อยนะครับ
ฮะ ครับเอาละครับพบกับความจริงกันต่อไปนะครับของบ้านเมืองของเราและเรามาด้วยความสงบนะครับและด้วยสติปัญญาด้วยความรู้ครับปรบมือต้อนรับท่านชำนิศักดิเศษครับ
ด้านหลังของเราอีกท่านครับสส ที่เห็นภาพกันอยู่ในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับคุณระเดชพัวพัฒนากุลครับด้านหลังครับ
จากอุทัยธานีสสกุลเดชผู้ไม่กลัวใคร
ตำรวจยังล็อกกุลเดชไปไหนไม่ได้ครับ
อย่ามาเหยียบตาปลาเขาเด็ดขาด ไม่งั้นเขาจะเสียการทรงตัวแล้วเขาจะต้องจับยันค้ำอะไรต่างๆไปเรื่อย
และแน่นอนครับเจ้าของพื้นที่ของเราสรรเสริญสมานลาภาผมขอมอบเวทีนี้ให้กับคุณสรรเสริญเลยครับ
กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านครับ พรรคประชาธิปัตย์ของเรา เราจัดเวทีปราศัยผ่าความจริง มา หกสิบห้า ครั้ง และครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่จัดปราศัยใหญ่ในเขตลาดพร้าวระหว่างทองหลางครับพี่น้องครับ ตลอดสองอาทิตย์ที่ผ่านมา เราทำงาน ในสภา หามรุ่งหามค่ำ ถ้าพี่น้องติดต่อติดตามการประชุม ก็จะทราบดีครับ เมื่อวานนี้ เราก็มีการประชุมงบประมาณ ถึงยามดึก พอเสร็จจากการประชุมงบประมาณ เราก็มาจัดปราศัยผ่าความจริงที่เขตลาดพร้าวและวังทองหลางแห่งนี้ ที่เราทำอย่างนี้ เพราะเราเรายึดมั่นในอุดมการณ์ เราเดินคู่ขนาน ทั้งการค้านในสภาและการค้านภาคประชาชนโดยมีพี่น้องประชาชนสนับสนุนใช่ไหมครับพี่น้องครับ หลังจากนี้ ผมมีความยินดีจะแจ้งให้ท่านทราบว่า จะมีขุนพลคนสำคัญ มาปราศัยณเวทีแห่งนี้ เดี๋ยวดอกไม้ไปสักครู่นะครับ คนแรก ที่ยืนยันมา คือนายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะครับพี่น้องครับ และแน่นอนที่สุด คนที่เป็นขุนพล ต่อสู้รักความยุติธรรมกับพรรคตลอดมาชั่วชีวิตสุเทพเทือกสุบรรณครับพี่น้องครับ ตามมาด้วยขุนพลฝีปากกล้า ซึ่งเมื่อกี้เพิ่งติดต่อผมมาเกือบจะถึงแล้ว ท่านสาธิตวงหนองเตยครับพี่น้องครับ และเมื่อสักครู่ มาถึงแล้วครับพี่น้องครับ เพิ่งทักทายกับผมที่ข้างวังเวทีนี้ ท่านชำนิ ศักดิเศษครับ ยังมีอีกหลายท่านที่ตามมา ขุนพลระยองมาด้วย สาธิตปิตุเตชะครับ แน่นอนที่สุด ไม่เว้นแม้กระทั่ง ขวัญใจสายล่อฟ้า ชวนนท์อินทรโกมารสุตครับ ผมเรียนกับพี่น้องว่า เราจัดเวทีปราศัยใหญ่ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกในเขตลาดพร้าวและวังทองหลาง และถ้าพี่น้องชอบ เราจะจัดครั้งต่อไป ถ้าพี่น้องชอบปรบมือเป็นกำลังใจให้หน่อยครับ สาเหตุที่เราไม่ได้จัด เวทีปราศัยในเขตลาดพร้าวและวังทองหลาง เพราะว่าสถานที่นั้นหายาก สถานที่สาธารณะส่วนใหญ่ สถานที่ราชการเป็นสถานที่เล็กครับ ผมและทีมงานก็ได้ตระเวนหาสถานที่มาร่วมเดือน ไปเจออยู่หลายที่ ที่เหมาะที่จะจัดการปราศัย เป็นที่เอกชนบ้าง เป็นที่ศูนย์การค้าบ้าง ก็ได้ทำการขออนุญาต ปรากฏว่าบางที่เขาก็ไม่อยากให้เราจัด เหตุผลทางด้านธุรกิจของเขาบ้าง เหตุผลทางด้านความสะดวกของเขาบ้างอันนั้นเราเข้าใจกัน พอผมมาเจอที่นี่ เป็นที่ส่วนบุคคล ผมก็ติดต่อกับเจ้าของครับ เจ้าของเขาบอกว่า ถ้าเป็นพรรคประชาธิปัตย์ เขายินยอมจะเอาไปเลยทำอะไรก็ทำไปเลยครับพี่น้องครับ เขาบอกกับผมคำเดียวว่าเอาไปเลยสส แต่เขา ไม่ขอประสงค์จะออกนาม ขอเสียงพี่น้องปรบมือเป็นเกียรติให้กับเจ้าของสถานที่หน่อยครับ วันนี้ พี่น้องก็ได้เห็นแล้ว ว่าเรามีแขกมาเยือน เป็นกลุ่มคนเสื้อแดง เข้ามาแสดงเจตนารมณ์ ผมคิดว่าพวกเขาถูกหลอกมาครับ มีการปลุกระดมโดยสถานีวิทยุแห่งหนึ่ง บอกว่าระดมคนเสื้อแดง เพื่อมา ปกป้องสถานีวิทยุเราไปคุกคามเขาที่ไหนครับพี่น้องครับ และผมคิดว่า นี่เป็นบุคลิกของพรรคประชาธิปัตย์ เราไปไหน เราไปอย่างสุภาพชน เราไปไหน ไม่ไปริดรอนสิทธิของคนอื่น แต่พวกเขาก็มาปลุกระดม ให้มาก่อกวนเวทีปราศัยของเรา แต่ผมว่าพี่น้องไม่ห่วงใช่ไหมครับพี่น้องครับ และผมมั่นใจว่า พี่น้องชาวลาดพร้าวและวังทองหลางแห่งนี้ มีอุดมการณ์ร่วมกันกับเรามีเช่นนั้นผมจะชนะเลือกตั้งที่นี่มาได้ยังไงครับพี่น้องครับ ถือว่าเป็นสีสัน เพราะนับวันเขายิ่งไปป่วนเรามากขึ้น เมื่อวานนี้ก็ไปป่วนถึงพรรคประชาธิปัตย์ แต่ในใจผมคิดว่านับวันเขายิ่งกลัวเราเขาเลยต้องไปป่วนเราใช่ไหมครับพี่น้องครับ เราเป็นสุภาพชน เพราะฉะนั้นเราจะไม่ไปต่อล้อต่อเถียงกับเขา จะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของรถกระจายเสียงข้างหน้า ก็ดีเหมือนกันนะครับพี่น้องครับ จัดปราศัยลาดพร้าววังทองหลางแทนที่จะมีเวทีเดียวกลับมีสองเวทีวีเทใหญ่แห่งนี้และเวทีข้างถนนกับพวกเขา ก็หวังว่าพี่น้องเสื้อแดงที่อยู่ข้างนอก ที่ถูกหลอกมา จะกลับใจได้ ถ้าเขามาพูดมามาพูดจาโอภาปราศัยกับเราเราก็จะญาติดีด้วย ถ้าเข้ามาพูดจาเอาไพปลาเอาพลาปลาใสดีกับเรา ถึงเวลานั้น เราแปลสภาพพวกเขามาเป็นพวกเราดีกว่าไหมครับพี่น้องครับ ก็ขึ้นเวทีมานานเหมือนกันแล้วคุณบุญยอด รู้สึกว่าจะมาทวงคิวอยู่ บอกว่าต่อยลงมาสักทีผมชื่อเล่นชื่อต่อยนะครับ ถ้าใครไม่ทราบ แต่ว่า ประเด็นสุดท้ายแล้วครับท่านประธานครับประเด็นสุดท้ายแล้วครับ เรื่องสุดท้าย ที่ผมอยากจะขอ ฝากกับพี่น้อง ชาวลาดพร้าวและวังทองหลางของเรา และเป็นเรื่องที่สำคัญ จะเกิดขึ้นอีกหนึ่งปีข้างหน้า ในระหว่างที่ผม ประชุมสภาอยู่นั้น ก็มีทีมงาน ขึ้นมาจัดเวทีปราศัย และพวกเราทุกคนทุกคนต้องขอบคุณเขาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเหน็บเหน็บอีเดียเดี๋ยวเหน็บอีเดีย
เพราะไม่มีเขา ก็จะไม่มีเวทีปราศัยณวันนี้
พี่ยอดได้รับมุกเลย
พวกเขา อยู่ข้างล่างตอนนี้ปฏิบัติหน้าที่อยู่ ก็ไม่มีโอกาส ที่จะขึ้นมาแนะนำตัว แต่ผมขอฝากเรียนกับพี่น้องไว้ว่า คนที่เป็นมดงานคนที่ลงแรงลงกายเมื่อคืนมาถึงถึงนี่ตอนเที่ยงคืนก็คือท่านสกและทีมงานสขของเราครับพี่น้องครับ โบกมืออยู่ตรงนู้นหลายคน ที่ผมเรียนว่ามีเป็นความสำคัญ ก็เพราะว่าอีกประมาณหนึ่งปี จะมีการเลือกตั้งสกและสข ในเขตของเรา ซึ่งเป็นการเลือกตั้งที่เร็วกว่าเขตอื่นๆผมณโอกาสนี้ขอฝากสกสขของเราให้ท่านพิจารณาไปกาให้ด้วยครับพี่น้องครับ ก็จะขอ ยกเวทีต่อให้กับคุณบุญยอดและคุณนัท สำหรับผมแล้ว วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ที่พี่น้องทุกท่าน ได้ฟันฝ่ารถติด ฟันฝ่ากลุ่มผู้ชุมนุมเข้ามาร่วมฟังปราศัยกับเรา ต้องขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ และถ้าครั้งนี้ประสบความสำเร็จโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับพี่น้องครับ
สรรเสริญสมาลาภาครับ นี่แหละครับคนคุณภาพเรื่องสองล้านล้านเรื่องสามแสนห้า